เอาใบไม้ไปนะออก ใบไม้ไปบานหน้ากล้องอ่ะ ไป ไปไป เร็ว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  ไป ไปไป โอ้โหคิดเล่นจริงๆเลย เร็วไปเร็ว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  ไป อืม ขาน้อยขึ้นได้เปล่า ฮะ ขาน้อยขึ้นไม่ไหวเหรอมา ที่มันสูง ไป นี่ พอครับพอ ขึ้นดีๆขึ้นดีๆนั่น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 หล่นลงไปแล้วเห็นไหม บอกแล้วว่าขึ้นดี ขึ้นทางนี้ นี่ขึ้นทางนี้ อ่ะไป ทางนี้ มาอ่ะ มา มันจะไปไหนของมันวะ ฮะ ไป อ่ะมันจะขึ้นต้นไม้ ฮะ จะขึ้นต้นไม้เหรอขึ้นเป็นเหรอ ฮะ จะขึ้นต้นไม้เป็นเหรอ ครับทุกคนน้องเนี่ยน่าจะเหนื่อยนะครับนอนอีกแล้วนะครับ นี่ ผานใหญ่หลับแล้วแต่ว่าผานน้อยยังไม่หลับนะครับทุกคน นะเดี๋ยวผมจะให้น้องทั้งสองตัวเนี่ยพักผ่อนก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆให้มันกินข้าวนะครับ เพราะว่าถ้ากินตอนเหนื่อยๆก็คงจะไม่ค่อยอร่อยนะครับทุกคน อ่ะโอเคครับทุกคน เร็วผานใหญ่นี้เร็ว เร็วผาน้อย ผาน้อยมาไหนมา เร็วๆนี้ มานี้กินข้าว อ่ะ เมื่อนี้ผาน้อยผาใหญ่ นี่ นี่ไง ในจานเนี่ยจมูกไม่มีหรือไงวะ ฮะ นี่ เร็ว อ้าว อ้าวผาน้อยนี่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  เมื่อกันเมื่อกัน นี่ เออ นี่ โอ้พวกมึงเล่นเอาแต่เนื้อละ ข้าวกินบ้าง นี่เวลากินข้าวอย่าเหยียบเข้าไปในจาน นี่ นี่ ยุงกัดว่ะ ครับทุกคนตอนนี้ก็เริ่มเย็นมากแล้วนะครับใกล้จะมืดแล้วนะครับทุกคน แต่ว่า ผมเนี่ย ยังไม่ได้นอนนะครับเดี๋ยวยัง นั่งฟังเสียดูธรรมชาตินะครับแต่ว่าไอ้เจ้าสองตัวเนี่ยแปลกนะทุกคน ผมปูที่นอนให้อย่างดีนะ มันก็ไม่นอนนะครับมันเสือไปนอนที่นู่นนะ นะผมมาอุ้มเก็บไว้หลายรอบแล้ว มันก็อย่าไปนอนที่เดิม ดินเนี่ยน่าจะอุ่นนะทุกคน เพราะว่าพอลูกหมาเนี่ยมันไม่ชอบความเย็นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมลือเอาผ้าขนมมาให้เขานะครับปกติผมจะพกผ้าขนมให้เขานะครับ แต่ว่าถ้ามันดึกเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะให้ผ้า ปูให้เขานะครับทุกคน นะ ก็คือตอนนี้ ปล่อยให้มันนอนตามสบายที่มันชอบนะครับ บรรยากาศที่เนี่ยเงียบมาก ไม่มีเสียงอะไรเลยนะทุกคนไม่มีเสียงรบกวน จาก สิ่งอย่างอื่นนะครับ โดยเฉพาะ แต่ว่ามันจะมีเสียงแต่ก็ล่อนะครับทุกคน ก็ล่อมากินกล้วยป่านะครับ นะ สัตว์อย่างอื่นไม่ไม่กินเลยนะทุกคน อย่าไม่เห็นสักตัวนะ คือเวลาที่เราเข้ามาอยู่ในป่าใหญ่อย่างนี้ทุกคนบรรยากาศ มันคนละเรื่องนะครับ คือบรรยากาศ โคตรสยองเลยทุกคน นะ คือ บอกว่ายังไงมันคือมันเสียธรรมชาติแต่ เงียบกริบเลยนะ ครับทุกคน เหตุการณ์ที่มาเกิดขึ้นเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ แต่ว่า ผมจะไม่ปล่อยที่ช่องธรรมชาติหรือว่ายุงเดินลุยป่านะครับไม่ใช่การท้าพิสูจน์นะแต่ว่ามัน ผมนอนอยู่ดี นอนอยู่ดีๆมันยังไม่มืดเลยทุกคน แต่หลังจากนั้นก็หายเงียบกริบไปเลยนะครับตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่มสองทุ่มกว่าสามทุ่มแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยได้ไปจุดธูป จุดเทียนได้กล่าวบอก นะครับว่า ผมไม่มีเจตนาร้ายอะไรนะครับ ถ้า ผมทำผิดเสียใดก็ ขออภัยนะครับหรือว่าขอขมาเขานะครับ ทุกคนนะ อย่ากัดใส่นุ้ย กัดอะไร ฮะ กัดอะไรจะพาน้อย ในค่ำคืนนี้ผมก็จะมาพูดคุยกับ พี เอฟ ซี เช่นเคยนะครับ คือผมจะมาเล่าเรื่อง เป็นประสบการณ์นิดๆหน่อยๆที่ผมเคยเจอนะครับ ที่ เคย พบนะครับ คือเหตุการณ์อย่างนี้ ผมยังไม่เคยเจอนะครับ แต่ว่านี่จะเป็นครั้งแรก ผมจะเคยเจอก็ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมไปหน้าห้างนะครับ ไอ้นั้นก็เห็นตัวเป็นๆเลยนะครับ แต่ว่า มันเดินมาลักษณะไม่สนใจ อะไรนะครับทุกคนเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ย คือ ผมไปหน้าห้างนะครับตอนนั้นผมวัยประมาณอายุสิบ แปด สิบเก้า ยี่สิบประมาณนั้นนะทุกคน ก็ เริ่มเริ่มที่จะมีแรง พอสมควรนะครับช่วงนั้นก็ร่างกายเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันน่าจะแข็งแรงกว่านี้หน่อยนะครับทุกคน ผมก็นั่ง ดู โป่งอยู่นะทุกคน นั่งไปนั่งมาประมาณหัวค่ำนะครับเห็นใครก็ไม่รู้นะครับเดินมา เดินมาเดินมา พอพอดูดีๆนะครับ ก็เดินมา หัวเนี่ยไม่มีนะทุกคนเนี่ยช่วง คอเนี่ยไม่มีเลยนะ มันจะมีช่วงไหล่แล้วก็ช่วงแขนเนี่ย แล้วก็ ไอตัวนี้ก็เหมือนกับเขาไปแผ่ทุกคน ผมก็เลย สงสัยแล้วก็ กลัวแอบกลัวนิดๆอยู่แหละ ทีแรกอะแต่มันไม่ได้ ห่างตัวมาที่ผมนะ คือมันไม่ได้ห่างตัวเข้ามาหาผมนะ มันก็เดินเดินเดิน แต่ว่าที่สิ่งที่ผมเห็นที่ว่าผมแปลกใจก็คือ มาเก็บยอดคล้ายๆ มันมีน้ำหน่อยๆนะทุกคนใบเล็กๆอ่ะ ไอ้พวกนั้นมันจะออกเปรี้ยวๆหน่อยนะครับ มันก็เก็บกินนะครับ เก็บกินอยู่ได้สักพักใหญ่ๆแหละมาเก็บ มาเก็บกินอยู่ได้สักพักใหญ่ๆมันก็ เดินเลยไป เดินเลยไปทีนี้ผมก็ นั่งเฝ้าปง เฝ้าเฝ้าจะสว่างอะทุกคนนะ คือผมก็ได้เฝ้าจะสว่างก็เดินทางกลับบ้านนะครับเช้าผมก็กลับบ้านแล้วก็กลับไปเล่าให้พ่อฟัง พ่อก็ไม่เคยเจอนะครับ ก็เลยผมเล่าไปเล่ามาไปเล่า ไปเล่าไปได้ยินถึงหูปู่นะครับ คือผีพวกเนี้ยบอกว่าจะไม่มี คอนะ มันจะมีแต่ช่วงไหล่แล้วก็ตัวนะครับ ว่า แต่ว่ามันไม่เป็นอันตราย กับคนนะ คือ ผีชนิดนี้ ถ้าเราไม่ไปทำร้ายมันเนี่ยมันจะไม่มาทำร้ายเราแน่นอนนะครับ เข้าใจดีมากก็บอกผีคนนี้แต่ว่าเวลาที่เขาโมโหเนี่ย น่ากลัวมากที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าถ้ามัน สุดความอดทนเนี่ย ถ้ามันคิดจะเอาแล้วมันเอาให้ได้แน่นอนนะครับทุกคน มันไม่ปล่อยแน่นอน อะไรพาน้อยเห่าอะไร นะพาน้อยเห่าอะไร นะ ปู่ก็เลยบอกว่าที่ล่าอย่าถ้าเจอ อย่าไปท้าอย่าไปอะไรอย่าไป ยิงไปอะไรเขาเด็ดขาดนะอย่าไปด่าไปอะไรเขาเด็ดขาด เพราะว่าเวลามันโมโหแล้วมันจะไหลมากๆปู่เขาบอกอย่างนั้นนะครับ นั่นคือครั้งเดียวนะครับที่ผมเจอเหตุการณ์แปลกประหลาด ซึ่ง นี่ไม่ใช่เรื่องเล่านะครับ ผมเจอด้วยตัวผมจริงๆนะครับ โป่งเนี่ยคนที่เจอมากที่สุดบ่อยที่สุดก็คือ จะเป็นผู้หญิงซะมากกว่านะครับ แต่ว่าที่ผมเจอไม่ใช่ผู้หญิงครับแต่ปู่เขาบอกว่าไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับโป่งนะ มันก็อาจจะเป็นฐานเดินผ่านข่าวๆนั่นแหละนะ คนอื่นที่ไปนั่งก็ไม่เคยเจอนะผมเจอคนแรกนะ เจอคนแรกครั้งแรกนะครับที่ป่องเนี่ย ผมคิดว่า ช่วงหน้าถ้าเป็นช่วงนี้ ก็น่าจะมีหลักฐานให้เขาดูนะครับ แต่ว่าช่วงนั้นมันไม่มีอะไรให้ เป็นหลักฐานนะทุกคน ก็ นี่ก็จะเป็นการมาเล่าเรื่องที่ผมเคยเจอเรื่องแปลกประหลาด ให้ พี เอฟ ซี ได้ฟังนะครับ ก็ ในค่ำคืนนี้ก็ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอตัวแล้วก็เข้านอนเลยนะครับขอให้ พี เอฟ ซี ทุกคนนะครับนอนหลับฝันดีนะครับผม อือหือพวกมึงนี่ถ้าคิดถ้าคืนไม่นอนเลยวะ มันนอนตื่นเสร็จก็ตื่นขึ้นมาก็อยู่เงียบดิ ฮะ ตื่นขึ้นมาโอ้โห มึง นะทุกคนผมคิดว่าเป็นอะไรนะมันเล่นกันนะทุกคน กลางคืนก็ไม่เว้น คนนอนก็ไม่เว้น อืม ไอ้พาน้อยพาใหญ่ เงียบๆกูจะนอน เงียบๆนะกูจะนอน ครับทุกคนขอสวัสดียามเช้าทุกๆคนเลยนะครับ ตื่นขึ้นมาเช้าก็ได้ยินเสียงนกเสียงกระรอกนะครับ ที่เสียงนั่นก็คือนกแกงนะครับนกชนิดเดียวกับ นกเงือกนะครับ มัน มัน สายพันธุ์นกเงือกนะครับ แต่ว่าไม่ใช่นกเงือกเขาเรียกว่านกแก๊กหรือนกแกงนั่นแหละครับทุกคน โอ้ยสองตัวนั้นก็เล่นไม่เลิกสักที มันจะไปยุ่งกับกล้องทำไม ฮะ พายใหญ่ ไปยุ่งกับกล้องทำไมวะ มานี่ เร็วๆ อ่าอ่า อ่า ขากูขากล้องกูไปหมดแล้ว ฮะ ป่าที่นี่ช่วงเช้าเนี่ย เสียสัตว์ป่าเยอะมากนะครับทุกคน อือหือ อะไรผาใหญ่ มึงจะทำไร แต่คืนเนี่ยบอกว่านอน อืม อืม ไป ไป ขาน้อย เอาไม่ไปเหรอ อ่ะไปเลยนะ ไป ไปแล้วไปเร็ว ไป ไปเร็วๆ ขาน้อย เร็ว ขาน้อยไปไปแล้วนะ ไป ไปเร็ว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 ไปแล้ว เร็ว ไป มาเร็ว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  ไปแล้วไปเร็วเร็ว เร็ว ครับทุกคนก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอลาพี่ๆและคนดูเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมแล้วก็ พาเล็กพาใหญ่เนี่ย เราถ้าสามคนเนี่ยจะขอลาพี่ๆและคนดูเพียงเท่านี้นะครับเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับเราทั้งสามคนแล้วก็อย่าลืมเป็น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามพวกเราทั้งสามคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ